กว่าเด็กนั้นจะโตพอที่จะได้มีความรู้สึกทางเวทนาทางสัญญา ทางสังขารวิญญาณอะไร จนเกิดความรู้สึกว่าตัวกูกูกูอย่างนั้นตัวกูอย่างนี้ขึ้นมาได้ครั้งแรกนั่นแหละมัน มันจึงเรียกมันมีชาติ แล้วมันอาจจะหลายวันหรือหลายเดือนก็ได้กว่ามันจะมีชาติทั้งที่มันเกิดมาจากท้องแม่แล้ว นี่ขอคิดดูเถอะว่า ชาติในความหมายไหนเป็นปัญหาที่ที่ร้ายแรง ชนิดที่เรียกว่าเกิดทุกทีเป็นทุกทุกทีเกิดทุกทีเป็นทุกทุกทีคือชาติชนิดไหน เกิดจากท้องแม่แล้วมันไม่ได้มีความหมายว่า ว่าเป็นทุกข์ แต่ถ้าเกิดจาก อุปาทานว่าตัวกูว่าของกูแล้วมันเป็นทุกข์ทันทีและทุกที นี่คือชาติที่แท้จริง ตามความหมายคำว่าตัวตนหรือของของตน ความคิดนึกว่าตัวตนว่าของตนเกิดเมื่อไรนั่นน่ะคือชาติ นั่นเดี๋ยวทางตา ได้เห็นรูป ที่ยั่วยวนเกิดความต้องการเกิดความรักแล้วก็ได้มาเกิดความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกู เดี๋ยวก็ทางหูไพเราะเดี๋ยวก็ทางจมูกหอมหวน ทางลิ้นอร่อยอร่อยเกิดความรู้สึกว่าตัวกูมีของดีอร่อยอร่อย สวยงามไพเราะยึดมั่นถือมั่นอยู่นี่คือชาติ แล้วมันก็ถูกกัดให้เจ็บปวดด้วยอุปาทานนั้นทุกทีไปเหมือนกัน มันเกิดทุกที เป็นทุกทุกทีมีชาติทุกทีเป็นทุกทุกที ทีนี้ก็ ให้มัน เชื่อมกันสิ ไอ้ความโง่ในกรณีนี้เป็นทุกข์นี่ ให้มันเชื่อมกับกรณีที่จะมาทีหลังเนี่ย จะโง่อีกก็ได้เป็นทุกข์อีกก็ได้หรือจะไม่โง่ก็ได้ เรียกว่าให้มันเชื่อมกันให้มัน ถ่ายทอดความรู้ให้แก่กันและกัน ความผิดพลาดครั้งแรกให้มันเป็นประโยชน์สำหรับจะไม่ผิดพลาด ครั้งที่สอง หรือจะแก้ไขปัญหาในการผิดพลาดครั้งที่สอง แล้วก็จะช่วยในการผิดพลาดครั้งที่สามผิดพลาดครั้งที่สี่ อย่างนี้เราเรียกว่าทำให้จิตใจนั่นน่ะมันฉลาดขึ้น ทุกชาติทุกชาติทุกกรณี เอาความทุกข์ เป็นหลัก ความทุกข์ที่เกิดมาจากการทำผิดเนี่ยผิดพลาดนะ นั่นให้มันเป็นครูสอนไปถึงเอ เรื่องถัดไปเรื่อง ข้างหน้า เป็นกรณีกรณีกรณีไปทุกๆกรณีให้มันเนื่องกัน ให้มันเป็นประโยชน์แก่กันและกัน ในทุกกรณีที่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าเรื่องเล็กไม่ว่าเรื่องใหญ่หรือเรื่องใหญ่ยิ่ง ให้มัน ฉลาด ต่อเนื่องกันไป อย่างพูดง่ายๆสั้นๆว่าเจ็บแล้วก็จำอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเจ็บแล้วไม่จำ มันก็คือไม่ต่อเนื่องหรือไม่เชื่อมกันระหว่างชาติ ถ้าเจ็บแล้วจำแล้วฉลาดและรู้จักป้องกันนี่คือการพัฒนา ที่มันต่อเนื่องกันระหว่างชาติ ถ้าพูดได้ถูกก็คือต่อเนื่องกันระหว่างกรณีระหว่างกรณี เป็นกรณีกรณีไปนี่ นี่คือการพัฒนาจิต โดยตรง เชื่อมกันระหว่างชาติ ไม่ว่าชาติในภาษาคนหรือชาติในภาษาธรรม ค่อยมีการพัฒนาเนื่องกัน จะต้องอาศัยความสุขุมรอบคอบเฉลียวฉลาดฉลาดพอ และมีความสังเกตสังกาที่เพียงพอ ซึ่งโดยมากมันไม่ค่อยมีซึ่งโดยมากมันมีแต่ความประมาทอวดดีลืมตัวโดยไม่รู้สึก มันจึงไม่ค่อยมีการพัฒนาที่เชื่อมกันระหว่างชาติ เอาทีนี้อยากจะพูดเลยไปถึงว่าการบำเพ็ญบารมี ระหว่างชาติ คำเก่าแก่บำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นนั่นเพื่อเป็นนี่แล้วก็บำเพ็ญบารมี ข้ามภพข้ามชาติหลายชาติ อย่างในเรื่องชาดก เราได้เคยยินได้ฟังเรื่องชาดกพระคัมภีร์ชาดก ชาติห้าร้อยห้าสิบชาติ ของพระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระพุทธเจ้านี่ เป็นการบำเพ็ญบารมี ข้ามชาติ เราจะเชื่ออย่างนั้น ก็ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าจะได้บำเพ็ญบารมี คือตั้งใจทำให้ดี มันก็มีประโยชน์แหละ ตั้งใจบำเพ็ญบารมีข้ามภพข้ามชาติแบบโบราณนั่นแหละ แต่มันจะได้ประโยชน์แก่ชาติแบบไอ้ความหมาย ทางภาษาธรรมที่ว่าชาติคือความคิดครั้งหนึ่ง ความคิดครั้งหนึ่งแห่งเรื่องเรื่องหนึ่ง จะถือเป็นหลักว่าบำเพ็ญบารมีข้ามภพข้ามชาติแบบนั้นกันก็เอามันไม่เสียหายอะไร แต่อย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนตัวเดียวกันตลอดถาวรมันจะผิดหลักเรื่องตัวตนไปเสียอีก คือมันไม่มีตัวตน ให้มันมีแต่เรื่องจิต จิต ที่มันฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น ทุกกรณีหรือทุกชาติไม่ว่าชาติชนิดไหน การบำเพ็ญบารมีฉลาดขึ้นตามแบบของชาดกนั่นนะ ที่แน่นอนมันก็เป็นวิวัฒนาการ ของธรรมชาติ วิวัฒนาการของธรรมชาติ แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นตัวตนคนเดียวกันเรื่อยไปแต่ว่าสัตว์ที่คลอดคลอดตามกันตามตามกันออกมานั้นมันจะฉลาด ยิ่งขึ้นทุกที คนก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีที่เกิดทีหลังนี่ มันฉลาด กว่ายุคก่อนๆรุ่นก่อนๆนั้น เพราะมันมีการ สะสมสติปัญญาความรู้ความต้องการ อยู่ตลอดเวลา แม้ที่สุดแต่ ต้นไม้น่ะไม่ไม่พูดถึงคนไม่พูดถึงสัตว์เดรัจฉาน พูดถึงต้นไม้มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเดี๋ยวนี้เรามีต้นไม้แปลกประหลาด ดีขึ้นสวยงามขึ้นที่ไม่เคยมีมาแต่ก่อน ที่เขาผสมพันธุ์ให้มีขึ้นมาใหม่นับไม่ไหว ต้นไม้ใบสวยดอกสวยนี่มีเพิ่งมีเพิ่งมีขึ้นมา เช่นเดียวกับสัตว์ที่เขาสัตว์มาผสมพันธุ์ให้มันสวยขึ้นดีขึ้น นี่มันเป็นการถ่ายทอด ติดต่อกันมา ระหว่างชาติ พัฒนาทางวัตถุก็ได้พัฒนาทางจิตทางวิญญาณก็ได้ ต้องถือว่า คนเด็กทารกสมัยนี้ มันมีการพัฒนามากกว่าเด็กทารกสมัยดึกดำบรรพ์นู่น นี่เป็นผลของการพัฒนา จิต ตามธรรมชาติ ชนิดที่เรียกว่า ระหว่างชาติเชื่อมกันระหว่างชาติ ก็ขอให้รู้ไว้ขอให้รู้ไว้ และขอให้ใช้ประโยชน์ ให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ขอให้ความโง่ ทุกครั้งช่วยให้เราฉลาดขึ้น ขอให้ความผิดพลาด ช่วยให้เราฉลาดขึ้นทุกครั้ง เรียกว่าทุกชาติ ในภาษาธรรม และชาติในภาษาคน ถ้ามันมีจริง ก็ขอให้มันมีฉลาดมีความฉลาดขึ้น หรือจะถือว่ามันมีจริงก็ได้ถือได้เลยว่ามันมีจริงก็ทำไปในทางที่จะมันฉลาดขึ้นมันก็ไม่เสียหายอะไร เพราะอย่างน้อยมันก็ได้ผลแก่ชาติในภาษาธรรมอยู่นั่นแหละ เมื่อเราจะมุ่งหมายชาติในภาษาคนทำไปทำไป ข้ามภพข้ามชาติตามแบบภาษาคนถ้ามันมีจริงก็ได้ผลเต็มที่ถ้ามันไม่มีถ้าสมมติว่ามันไม่มีมันก็ได้ผลแก่ชาติในภาษาธรรม คือแต่ละชาติแต่ละชาติในวันหนึ่งวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามีอยู่กี่ชาติ นี่การพัฒนาจิต ค่อยเป็นไป ในลักษณะที่มันเชื่อมกันระหว่างชาติ อ้าวที่นี่มัน ไม่พอใจอะยืดเยื้อยืดยาวอย่างนี้ เราจะพูดกันอีกข้อหนึ่งว่า พัฒนากันที่นี่พัฒนากันเดี๋ยวนี้ ด้วยระบบปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ดีแล้ว รวมทั้งที่บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนได้วางไว้ดีแล้วเป็นระบบปฏิบัติที่เรียกว่าพรหมจรรย์หรือจะเรียกว่า อะไรก็แล้วแต่จะเรียกแหละ ล้วนแต่เป็นระบบสำหรับปฏิบัติเพื่อให้เกิดพัฒนา แก่จิตนี่มีอยู่มาก แล้วก็พัฒนากันได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้เอามาเดี๋ยวนี้พัฒนากันเดี๋ยวนี้ปฏิบัติกันเดี๋ยวนี้ อย่างที่เรียกว่าสันทิฏฐิโก ไม่ต้องคาดคะเนว่ามันจะได้มันจะถึงมันจะข้ามภพข้ามชาตินั่นไม่ต้องไม่ไม่ต้องเป็นการการคาดคะเน เช่นนั้น แต่มันเป็นเห็นได้เดี๋ยวนี้ว่าทำลงไปแล้วมันมีผลดีจริงอย่างนี้อย่างนี้ พัฒนาจิตโดยตรง เดี๋ยวนี้ที่นี่ กันในลักษณะอย่างนี้ ไอ้ระบบพัฒนาจิต ให้จิตเจริญอย่างไรนั่นน่ะมันก็มีมาแล้วแต่ก่อนพุทธกาล พุทธบริษัท บางพวกบางคน เขารักพระพุทธเจ้ามากเกินไป จนให้ จนได้พูดว่า ไม่มีใครเป็นครูพระพุทธเจ้าบ้าง หรือว่าก่อนแต่พระพุทธเจ้าโน้นมนุษย์ไม่มีความรู้อะไรบ้าง อย่างนี้ไม่ไม่ถูกก็ เราอย่าไปคิดถึงขนาดนั้น ในความรู้ทั้งหลาย ที่ยังไม่ถึงขนาดสูงสุดเนี่ย เขามีกันมาแล้วแต่ก่อนพุทธกาล โดยเฉพาะ เรื่องทำสมาธิ เขาทำเป็นกันมาแล้วก่อนพุทธกาล แต่มันมันไม่ไม่ใช่ระดับที่ดีที่สุดหรือที่เป็นประโยชน์ที่สุด แต่มันก็เป็นพื้นฐานของไอ้ที่ดีที่สุด เพราะไอ้ที่ดีที่สุดมันก็ต้องไต่มาตามไอ้พื้นฐานที่ยังไม่ดีที่สุดทั้งนั้นนะ การทำสมาธิในขั้นที่เป็นปฐมฌานทุติย